ครับก็ตอนนี้ก็ ผมก็จะเริ่มเดินไปจากหลังโบสถ์อันนี้อันนี้มีทางลงนะทางลงที่จอดรถนะครับแล้วก็ ตรงนี้ส่วนนี้เป็นโรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนประถมอยู่ใน บริเวณวัด พรหมาวาสนะครับ ตอนนี้ผมพาขึ้น เนินนะครับตรงนี้เป็นด้านหลังโบสถ์ ครับซีกบนนี้ก็จะเป็นยอดเขาก็ไม่สูงครับไม่สูง ก็ได้เหงื่อ ซีกซ้ายเป็น เป็นโบสถ์โบสถ์ของวัดพรหมาวาส ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บกระดูกของ ญาติพี่น้องที่นำมาฝากไว้ที่วัด ครับก็จะเริ่มเดินจากบันไดตรงนี้ ในนี้ก็จะมีพระพุทธนะเอาไว้ให้เรากราบไหว้บูชาเยอะแยะนะ แต่ที่วัดนี้จะมีลิงมาก นะครับเช้าๆจะมีลิงครับอันนี้คือบันไดที่เราจะขึ้นไป เดี๋ยวผมนำท่านขึ้นไป ครับ จะเดินขึ้นไปช้าๆใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะ เพราะถ้าเดินไปเร็วแล้วเดี๋ยว กล้องมันจะสั่นท่านก็จะมอง ภาพลำบากอันนี้ก็เป็นโครงการยกระดับ ศักยภาพหมู่บ้านนะครับก็จะมี ให้คนขึ้นมา ชมสถานที่นะครับ ก็มองลงไปข้างล่าง นะเห็น ก็มีความสูงขึ้นในระดับหนึ่ง นะครับมีลิงมี ต้นไม้ เดิมๆนะครับอันนี้คือบันไดที่จะขึ้นไป สู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวสมาชิกเราจะนับขั้นไปด้วย ไม่ทราบว่าได้เท่าไหร่นะ ครับ บันไดก็จะเป็นบันไดที่มีช่วงห่าง นะห่างนิดนึงก็ ให้มีจังหวะได้ก้าว ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซีกฝามือนะซีกฝามือผมตรงเนี้ย ก็จะไป นะไปด้านทิศตะวัน ตะวันออก นะของเชิง เทือกเขาฉลากส่วนซีกซ้ายมือซีกนู้น นะก็จะไปยัง อีกซีกหนึ่งบริเวณหลังค่ายลูกเสือ นะครับ สวัสดีครับ มีลิงเยอะนะลิงชอบ มากระโดดโลดเต้น บรรยากาศดีครับอันนี้ผมก็ ขึ้นมาในระดับหนึ่ง เราก็มีความสูง สามารถมองเห็นหมู่บ้าน มอง เอ่อเห็น ชุมชนใกล้เคียงนะตรงนี้อยู่ในหมู่บ้าน พรหมวาทนะครับ ป่า บริเวณนี้ก็เป็นป่า ต้นไม้เก่าๆครับต้นไม้เก่าๆข้างบนนี้ จะมี ประชาชนก็มาเก็บ ผักหวานป่าไป นะไปเป็นอาหารเอาไปขายบ้างอะไรบ้างก็อร่อย ครับอันนี้เริ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆละ ก็ท่านที่ ขึ้นเขาง่ายๆนะครับไม่ต้องเดินไปในป่า นะ ก็มาตรงนี้ได้นะครับก็ มีความ สะดวกแล้วก็มีความชันในระดับหนึ่ง นะ <laughs> เป็นไง หยุดเดินไปนานๆใช่ไหม ไม่ได้ออกกำลังกายนานๆก็บริหารหัวใจดีครับ ค่อยๆขึ้นไปไม่ต้องรีบร้อน ตรงนี้จะมีจุดพักนะ ชานพักอีกหน่อยหนึ่ง นะแล้วผมก็มองให้ดูเนี่ยเราขึ้นมาได้ นะประมาณครึ่งหนึ่งละ
เก้าเอ็ด
เออตรงนี้เป็นกี่ขั้นนะ
เก้าสิบเอ็ด
ตรงนี้เก้าสิบเอ็ดขั้นจากข้างล่างนะ จากข้างล่างนั้นมาเก้าสิบเอ็ดขั้น นะเดี๋ยวจะนับขึ้นไป น่าจะอยู่ที่ สามร้อย
ร้อยสี่สิบ
นะหนึ่งร้อยสี่สิบฝ่าแล้วมีป้ายเขียนไว้เหรอ
เคยเคยนับ
อ๋อประมาณร้อยไม่ถึงสองร้อยเพราะฉะนั้น
ร้อยสี่สิบ
ก็อีกเก้าสิบกว่าขั้นนะ เอ่อ พักนะพัก พักดูสภาวะแวดล้อมนะ บรรยายอะไรต่างๆให้ท่านได้ชมถ้าเดินไปมันก็จะ ภาพจะสั่นนี่ก็จะมี หินเก่าๆนะต้นไม้สูง นะต้นไม้เดิมๆเนี่ยสูงๆเนี่ยไม้ดีทั้งนั้นเนี่ย ไม้ประดู่ไม้ ที่อนุรักษ์นะทำให้ เชิงเขานี้ มีความชุ่มชื้น นะตรงนี้ก็มีผู้คนเดินขึ้นมาแล้ว เริ่มมากันเรื่อยๆตรงนี้จะเป็นลาน นะลาน เล็กๆลานยืนเล่นลานออกกำลังกาย นะลานพักผ่อน นะจุดนี้ แล้วก็มีต้นลีลาวดีต้นไม้เก่าๆซึ่งขึ้นมานานแล้ว นะมี ต้นลำต้นใหญ่นะจุดนี้จะเป็นลานพักลานนั่งเล่น นะครับให้ผู้คนได้ขึ้นมานะพักผ่อนได้นะครับ ด้านนี้ก็จะมองเห็น เริ่มมองเห็นวิวของ ศรีราชาแล้วนะตรงนี้ อันนี้ซีก ซีกนี้เป็นซีก ตะวันตกไปด้านทะเลนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปซีกนู้นแล้วก็มองทะเลนะตอนเช้า ซีกตะวันตกเนี่ยแสงอาทิตย์ก็จะส่องไปก็จะมองเห็น ทะเลสวยแต่ถ้าตอนเย็น พระอาทิตย์จะตกน้ำ นะแดดก็จะส่องมาเต็มหน้าเรานะถ้าตอนเย็นเราไปขึ้นซีกซีกตะวันออกนะซีกด้านหน้าก็จะ ร่มรื่นแล้วก็มีอากาศสดชื่นนะครับตรงนี้ ครับ อตอนนี้มี เอาละ มี เนี่ยมีคนเริ่มทยอยขึ้นมานะครับช่วงตอนนี้เป็นเวลา หกโมง ห้าสิบสี่นาทีใกล้ๆจะเจ็ดโมงวันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มปกติหกโมงกว่าช่วงนี้ก็จะมี แดดจัดนะทีนี้วันนี้ ตั้งแต่เช้าละมีเมฆครึ้มแต่ไม่มีฝนนะแต่ไม่มีฝนทำให้บรรยากาศการ เดินออกกำลังกายตรงนี้ นะก็มีความ สดชื่นแล้วก็ไม่ร้อนอันนี้มีเถาวัลย์เก่าๆขึ้นไปถึงข้างบน นะเป็นไม้เก่าๆนะครับไม้ใหญ่ๆสูงๆนะ ท่านดูแล้วกันว่ามันมีความสวยงามร่มรื่นนะก็อาศัยเดินเหนื่อยนิดนึง ครับ ครับสองข้างทางก็จะเป็นก้อนหินเป็นดินเป็น ต้นไม้เล็กๆอันนี้บันไดจุดพัก อันนี้เป็นสีแดง ให้เห็นสัญลักษณ์ได้เท่าไหร่ละ
ร้อยหกสิบ
อีกนิดเดียวก็ถึงข้างบนละจุดชมวิว ครับตรงนี้เป็นจุดแยก นะครับซีกขวาก็จะเดินไป เห็นมีทางแยกนะ ทางแยกไปนู่น สิ่งนี้จะเดิน ไปด้านหน้า บริเวณทิศตะวันออก นะไปลงตรงเชิงเขา
เหรอ
ฉลากที่ มีเสาโทรคมนาคมของทหาร
นี่เหรอ
ก็จะเดินทะลุไปเลยผ่านสุสานผ่านอะไร
อ๋อไปทางนี้เหรอ
ก็จักรยานก็จะปั่นมา
ไปทางนี้เหรอ
แล้วสิ่งนี้ก็จะ ตียาวเลย นะเดิน ไปออก อีกซีกอีกด้านหนึ่งท่านทิศตะวันออกด้านทิศตะวันตก นะครับไปยัง เอ่อ เอ่อบริเวณหลังค่ายลูกเสือวชิราวุธ ครับ ครับตรงนี้ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จอดรถตรงนี้แล้วก็ ก็จะเดินยาวออกไป นะด้านทิศตะวันออก อะ อะ
เราลองเดินไปดู
อ่ะ นะมีคน เนี่ยทางก็บันได เป็นเป็นเป็นจุดที่ น่า ใช้ความสามารถบริหาร ปอดนะแล้วบริหารปอดบริหารหัวใจได้ดี ครับ ครับตรงนี้ก็ก็จะเดินแยกไปซีกตะวันออกแล้ว พอเขาขึ้นไปข้างบนแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราลงมาแล้วเราไปทางนี้ เราขึ้นไปก่อน
ฮะ ได้ได้ไปไป ไปเรียกเหงื่อก่อนแล้วเดี๋ยวเดิน ครับ ฮะ ตรงนี้ได้กี่ขั้นแล้วครับ
สองร้อยหก
โอ้ตอนนี้สองร้อยหกละนะก็เดินกันมาเป็นแถวส่วนใหญ่ก็แยกไปซีกขวานะครับไปด้านหน้าของเขาฉลาก นะ
มีเจลปะ มีอยู่นะ มีเจลไหมครับมีเจลได้นะ มีกิจสาเขาแวะไม่แจกเจล น้องๆ เขาว่าพี่เขาว่าเยอะ
ถ้าเดินไปซีกโน้นนะซีกตะวันออกเดี๋ยวเราต้องลงไปเอาน้ำ <laughs> ลงไปเอาน้ำก่อนเออต้องเดินไปเยอะ
เราเดินไม่ครบไงเราเดินไปดูนิดเดียว
อ่าได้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 
เหมือนขายอ่ะ <laughs>
ครับเราก็มาใกล้ถึงจุดข้างบนแล้วนะครับจุดพักผ่อนชมวิว ครับ ทีนี้จะมีลานพักเล็กอีกนิดหนึ่ง เอาไว้ พัก นะเดินมาเหนื่อยก็พักแต่ถ้าคนที่เดินอยู่ประจำก็ เฉยๆละไม่เหนื่อยละ กับซีกนี้ซีกตะวันออกนะครับ นะไปด้านหน้าเนี่ย นะด้านหน้าค่าย หน้าเขาเนี่ยซีก ก็วิวสวยนะครับ ซีกนี้ซีกตะวันตกนี่มองเห็นศรีราชา เริ่มมองเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปยืนจุดนู้น นะแล้วก็ถ่ายไปให้ท่านดูว่า มี นะบรรยากาศท้องทะเลตอนเช้าเกาะลอยแล้วก็ ตลาดศรีราชาเป็นไงบ้างนะครับแต่ตอนนี้พักเหนื่อยก่อน นะ ไม่ได้ขึ้นเขาหลายวัน เหนื่อย นะเหนื่อยมากนะ แต่มาที่นี่ต้องระวังนิดหนึ่งจอดรถนะครับเพราะว่ามีลิงเยอะนะลิงเยอะเยอะมาก มีผลไม้มีอะไรไว้ในรถนี่ไม่ได้เลยนะ มันเห็นนี่มันจะวนเวียนอยู่ นะเก็บให้มิดชิด นะครับเพื่อความปลอดภัยของ รถท่านนะครับส่วนขโมยจริงๆไม่มีหรอก <laughs> มีแต่ลิงนี่แหละขโมยอาหารนะส่วน ส่วนขโมยที่เป็นคนไม่มีที่นี่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับรับรองครับ อ่ะไป ขึ้นต่อ จะได้พา ขึ้นไปชมวิวข้างบน อ่า ก็บันไดตรงนี้ก็จะเป็นขั้นซอกแซกไปตามซอกหิน นะครับเพื่อความเป็นธรรมชาติ นะครับนี่เป็นจุดพักอีกจุดหนึ่ง นะนั่งชมวิวแล้วก็ถ่ายภาพ หรือว่า ผ่อนคลายนะครับเดี๋ยวผมจะกลับลงมานะครับไปดูข้างบนก่อน ก็มีพระพุทธอยู่ให้เราได้ สักการะ ครับมาซีกนี้ มาด้านหลังของพระพุทธก็จะมี จุด ไฮไลท์นะถ่ายภาพตรงนี้ นะมีซุ้มแล้วก็มองออกไป ยัง ทะเลนะ เนี่ย ตรงนี้ก็ เอ็ดเขาฉลากบางพระ นะครับก็จะมีเป็นจุดนวัตวิถีของ ชุมชนโอ้มีรถไฟผ่านมาพอดีเนี่ยนี่นะนะ นะครับสวยงามมากครับ ท้องทะเลศรีราชาตอนเช้านี่ สุดยอดเลย อันนี้ผมจะให้ท่านได้ชมวิวของ บรรยากาศศรีราชายามเช้านะครับซีกนี้ถ้าตอนเช้าเนี่ยแดดจะส่องมาด้านทิศตะวันทางด้านทิศตะวันออกเพราะฉะนั้นจะมองเห็น ทิวทัศน์ของตึกรามบ้านช่องทะเล ต่างๆเนี่ยสวยงามมากรับแสงแดดนะครับส่วนตอนเย็นเนี่ยจะ เจอแสงแดดเต็มๆเลยนะเนื่องจากเป็นทิศตะวันตกนะครับซีกนี้นะก็จะมี เกาะลอยนะ นะมี มีเกาะลอยไกลๆหน่อยแล้วก็เกาะสีชังนะครับ ทะเลเบื้องวางนะครับการได้เห็นทะเล เห็นน้ำก็จะมีความ สุขนะครับมีความสดชื่นนะครับตรงนี้ก็จะมี ชุมชนด้านหน้านะครับก็จะเป็นหมู่บ้าน แล้วก็มี ตลาด มี จุดนั้นเป็น เป็นวัดนะครับเป็นวัดวังหินแล้วก็หมู่บ้านเยอะนะครับ เดี๋ยวนี้ศรีราชานี่มีตึกราม สูงมากนะครับสูงมองไกลๆหรือไปยืนด้านเกาะลอยมองถ่ายภาพลงมายัง ด้านหน้าด้านเขานี่แล้วจะสวยงามมากนะครับ ผมมาด้านทิศ ทิศใต้นะครับทิศใต้ซีกนี้นะครับก็จะมี วิวของหมู่บ้านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเขตของ หมู่บ้าน ใน หมู่บ้านพรหมาวาสแล้วก็ไป จุดนั้นน่าจะเป็นหมู่บ้านทาดาทาวนะครับทาดาทาวแล้วก็มั่งมีสีสุข ยาวไปออกนู่นก็จะไป หมู่บ้านนาพร้าวแล้วก็ออกเส้นทาง มอเตอร์เวย์เส้นไกลๆนู่นเลยนะครับ จุดนั้น ครับเดี๋ยว ผมจะลงไปข้างล่างนิดนึงเก็บภาพตรงนี้นะครับ ครับก็มาช่องนี้มีมีก้อนหินก้อนใหญ่แต่ก็สามารถจะมองเห็นไปยัง ด้านล่างได้นะครับ นี่ไม่ถึงก็ยก ยกขานิดนึง ครับ